สวัสดีครับ พบกับผมเจ้าพระยาแสนสำราญนะครับ เราอยู่ในช่วงเจ้าพระยาพาแดกนะฮะวันนี้ผมก็มี เมนูมาแนะนำนะฮะนี่คือไก่ย่างรมควันนะครับ วันนี้เรามียั่วๆเลยฮะหลายไม้เลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่าไก่ย่างรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ ผมมีน้ำจิ้ม นี่คือน้ำจิ้มแจ่ว นี่น้ำจิ้มแจ่ว นะอันนี้เป็นสูตรแสนสำราญ ลองน้ำจิ้มผมกันนะ นี่ฮะ จี๊ดจ๊าดมาก สหาย รสชาติจี๊ดจ๊าดสุดๆ เนี่ยผมชอบ ไก่ย่างนี่ ตัวหนังนี่จะอร่อยมากเลยนะ ที่ขาดไม่ได้นะฮะก็คือเราต้องมีข้าวนะฮะ หอม เพราะว่าไก่ย่างรมควัน มันจะมีกลิ่นฟืนนะ หอมมาก ถือว่าเมนูนี้ผ่านนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็กดติดตามเพจเจ้าพระยาแสนสำราญด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเจ้าพระยาลงนะคะและชวนเพื่อนๆไปแดกอะไรต่อไปพบกันครั้งต่อไปนะครับ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัว รับประทาน ไก่ย่างรมควันก่อนนะวันนี้ซื้อมาเยอะเลย นะครับ ขอบคุณครับ